雲を裂いて顔見せて踊りましょう。ゆらゆら。
Shangri-La Frontier ตอนที่ 406 รัศมีแห่งมงกุฎจักรพรรดิพอความคิดกระจัดกระจาย ฉันก็คิดแผนดีๆไม่ออกเลยตัดสินใจไปตายสักรอบ พอลองสู้ดูแล้ว ความอันตรายของเจ้าแมงป่องนั่นคือการยิงเลเซอร์ได้ 3 ครั้งติด และยังสามารถเปลี่ยนวิถีเลเซอร์ได้ตามที่มันต้องการ ดูเหมือนว่าทั้งโกดูนีและตุ๊กตาพิชิตจะไม่แปลกใจอะไรกับการที่ฉันเกิดใหม่ จะเรียกว่าตกใจมากกว่าที่ฉันออกไปตายง่ายๆ แล้วเจ้าตุ๊กตานั่นก็น่าหงุดหงิดชะมัด ทั้งที่ร่างกายเหลือแค่นั้น ยังทำเป็นพูดข่มฉันที่ออกไปตายว่า ตัวเองอยู่เหนือกว่าเพราะรอดมาได้ แต่เป็นถึงตุ๊กตาที่ดูเหมือนมีธงอีเวนต์ขนาดนี้ก็น่าจะมีประโยชน์อยู่แหละ ฉันเลยถามออกไปว่าที่นี่คือที่ไหน เอลมา317 ตอบ ที่นี่คือหุบเขาแนวหน้าของซิกโมเนีย ฉันถาม แล้วเจ้าตะขาบกับแมงมุมที่กำลังต่อสู้อยู่รอบๆอัญมณีนั่นล่ะ พวกมันคือฟอเรสกาแกนทัวและไทนอลเซนติปีดกุนสตาฟค่ะ ชื่อโคตรยาวเลย แค่เรียกว่าแมงมุมกับตะขาบก็พอละมั้ง ข้างล่างเป็นการต่อสู้ของแมงมุมและตะขาบยักษ์จนทำให้เกิดหลุมลึกลงไป แต่ตรงกลางที่เป็นคริสตัลยังคงอยู่ดี แค่นั้นมันก็บ่งบอกถึงความแข็งแกร่งของเจ้าแมงป่องตัวนั้นได้แล้ว ฉันพูด ถ้ามีแค่ฉันกับแกแล้วก็ยายหุ่นกระป๋องตรงนั้นก็ว่าไปอย่าง แต่การจะหนีออกจากที่นี่โดยมีแซมมี่จังอยู่ด้วย ยังไงก็ต้องหาทางจัดการแมงมุมกับตะขาบให้ได้ ไม่สามารถเข้าใจถึงเสน่ห์ของตัวข้าผู้เป็นส่วนรวมแห่งปัญญาและเทคโนโลยีขั้นสูงได้งั้นเหรอ เจ้ามนุษย์ยุคดึกดำบรรพ์รุ่นถัดไปเอ๋ย พอถามดูเหมือนว่าสาเหตุที่เธอต้องมาอยู่ในสภาพนี้เพราะหนีมาจากมังกรอะไรสักอย่าง แต่ถึงอย่างนั้นก็ควรเลือกที่ตกหน่อยสิ ด้วยเหตุนี้ฉันจึงตั้งเต็นท์ในพื้นที่ใต้ดินแห่งนี้ และลองบุกเข้าไปยังมงกุฎคริสตัลแม้จะโดนเลเซอร์ยิงใส่ แต่เป้าหมายที่แท้จริงของฉันไม่ได้อยู่ตรงนั้น ผลึกจักรพรรดิซาโวไลท์ผลึกรูปมงกุฎอันรุ่งโรจน์ที่สามารถขุดได้เฉพาะพื้นที่สูงสุดของเนินหอคอยเรือนยอดในหุบเขาแนวหน้าของซิกโมเนียเท่านั้น กล่าวกันว่าเป็นสายพันธุ์ย่อยของผลึกดาราลาพิเทเลีย ผลึกชนิดนี้มีคุณสมบัติในการเปลี่ยนคุณสมบัติของมานาที่สะสมอยู่ให้เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงเมื่อมันได้รับแสงอาทิตย์และแสงจันทร์และมานาที่ผสมอยู่อย่างหนาแน่นนั้นจะเพิ่มความเข้มข้นของมานาโดยรอบอย่างมหาศาลในขณะที่เปลี่ยนคุณสมบัติของมัน จักรพรรดิแห่งอัญมณีประกายแสงทั้งสองสาดส่องสู่เบื้องล่าง ดังราชาผู้ปรีชาและทรราชผู้โหดร้าย ผลึกจักรพรรดิซาโวไลท์ชื่อของผลึกที่ประกอบกันเป็นมงกุฎคริสตัลและน่าจะเป็นส่วนประกอบส่วนใหญ่ของร่างกายของเจ้าแมงป่องนั่นด้วย และข้อความที่สำคัญก็คือมันเปลี่ยนสีและปล่อยมานาออกมารอบๆ นี่แหละคือกุญแจสำคัญที่จะนำไปสู่การจัดการเจ้าแมงมุมและเจ้าตะขาบ ดูจากขนาดร่างกายของพวกมัน และ setting ในเกมที่ชอบใส่ใจเรื่องบ้าๆเล็กๆน้อยๆรวมกับการสังเกตพฤติกรรมของพวกมัน ทั้งแมงมุม ทั้งตะขาบและแมงป่อง มีจุดร่วมเดียวกันอยู่ คือพวกมันจะกินพลังงานมานาที่ไหลออกมาจากคริสตัลเหล่านั้น และนั่นคือสาเหตุที่พวกมันไม่โจมตีคริสตัล เอลมาพูด สรุปก็คือให้ทำการเก็บแร่เหล่านั้น ที่ใจกลางหุบเขาแนวหน้าซิกโมเนียสินะคะ เออยายหุ่นกระป๋องหัวไบดีนี่ ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว ตายแน่ตายแน่ตายแน่ นี่แทนที่จะมานั่งเน่าตายอยู่ที่นี่ ออกไปสร้างตำนานกันดีกว่าไหม ไม่ใช่อย่างนั้นสักหน่อย ก็นะ มันไม่ใช่ภารกิจง่ายๆหรอก อย่างน้อยการหนีออกไปพร้อมกับแซมมี่จังด้วย ก็ต้องใช้ผลึกจักรพรรดิจำนวนมากพอสมควร การขุดหนึ่งครั้งจะได้ขนาดไอเทมประมาณเท่าฝ่ามือ อย่างน้อยๆก็อยากจะขุดสัก100 ครั้ง แต่ฉันก็มีแผนเด็ดอยู่ถ้าพลาดไปแม้แต่นิดเดียวก็เหมือนกับการซื้อตั๋วด่วนไปนรกนั่นแหละเจ้าแมงป่องนั่นสายพันธุ์ของมันสร้างร่างกายของตัวเองจากแร่ที่กินเข้าไปนั่นก็หมายความว่าร่างกายของมันมีคุณสมบัติเหมือนกับผลึกนี่เอาล่ะได้เวลาล่าแมงป่องแล้วและการจะทำอย่างนั้นได้ก็ต้องมีการสำรวจมาสำรวจระบบนิเวศของมันกันเถอะคิดไปคิดมาแนวทางของ library ก็ไม่เลวเหมือนกันนะให้ความรู้สึกเหมือนกำลังต่อจิ๊กซอว์ยังไงอย่างนั้นมาเป็นเพื่อนกันเถอะเจ้าสายพันธุ์ใหม่เอ้ย2 ชั่วโมงต่อมา ไอเกมขยะนี่ฉันตะโกนออกไปอย่างสุดแรงพร้อมกับเตะเต็นท์ที่กำลังจะสลายไปจากการใช้งานถึงขีดจำกัดบ้าเอ้ยไอ้แบบนี้มันจะรับมือยังไงกันวะการยิงสนับสนุนมันขี้โกงไม่ใช่หรอไม่สิฉันรู้ดีว่าสาเหตุที่แพ้ก็เกิดจากความโลภของฉันที่คิดว่าหรืออาจจะโซโล่ได้แต่ถึงจะรู้อยู่แล้วว่าทันทีที่ข้ามเส้นแบ่งเขตแดนนั้นไปก็จะโดนยิง beam จากทุกทิศทางแบบนั้นมันรับมือยากเกินไป monster ขยะนั้นมันอะไรกันวะสิ่งที่ฉันเรียนรู้จากการลองไปตาย20 ครั้งมีอยู่4อย่างอย่างแรกเลยชื่อของเจ้าแมงป่องตัวนั้นคืออเล็กซานสกอร์เปียนฉันเพิ่งรู้จากการที่สามารถตัดหางของมันมาได้ อย่างที่2พวกมันไม่ใช่ rare enemy อย่างที่คิดแต่เป็นเรื่องที่น่าสะพรึงกลัวที่ฉันยืนยันได้ว่ามีอเล็กซานสกอร์เปียนอยู่เต็มไปหมดใน area นั้นแต่ดูเหมือนพวกมันจะไม่ได้มีนิสัยโจมตีกันเอง อย่างที่3อเล็กซานสกอร์เปียนแทบจะไม่สนใจเลยว่าพวกเดียวกันจะตกอยู่ในอันตรายหรือเปล่าตราบใดที่ยังไม่ข้ามเส้นแบ่งเขตแดนการต่อสู้อยู่แค่ปลายจมูกของมันมันก็จะเมินเฉย อย่างที่ 4 พวกมันมีอาณาเขตที่ชัดเจนทันทีที่ก้าวข้ามอาณาเขตนั้นไปแม้แต่ก้าวเดียวเจ้าของพื้นที่ก็จะพุ่งออกมากำจัดสิ่งแปลกปลอมทันทีแม้ว่าสิ่งนั้นจะเป็นพวกเดียวกันก็ตามในตอนที่ฉันกำลังคิดเอลมา317ได้พูดขึ้นการตรวจสอบเสร็จสิ้นจากการรับมือที่ผ่านมากำหนดให้เป้าหมายเป็นเป้าหมายเก็บกู้ระดับความสำคัญระดับเจรจาได้มนุษย์ยุคดึกดำบรรพ์รุ่นถัดไปซันลาคุฉันมีเรื่องจะคุยด้วยเอลมา317พูดด้วยหน้าตาที่จริงจังตุ๊กตาที่พังไปแล้วครึ่งหนึ่งกลับลุกขึ้นมาอย่างคล่องแคล่วโดยต้นขาที่ขาดวินก่อนที่จะขยับโฟกัสรูม่านตาในแบบที่มนุษย์ไม่สามารถทำได้และกล่าวขึ้นกับฉันขอเสนอแนะนำให้ทำสัญญากับตัวข้าค่ะถ้าเป็นตัวข้าแล้วก็สามารถใช้อาวุธที่เชื่อมต่อกับอุปกรณ์รูปกำไลนั่นได้ค่ะ ตอนที่ 407 ชีวิตของข้าอยู่เคียงข้างมนุษย์ ตัวข้าคือตุ๊กตาพิชิตเอลมาไทหมายเลข 317 ดังนั้นจึงสามารถทำการสวมใส่และใช้งานเกราะเสริมพิเศษเหนือมาตรฐานในฐานะตัวแทนได้ค่ะ แต่ว่าอาวุธที่ฉันมีมันแตกต่างจากรุ่นที่ผลิตทั่วไปนะ ดูเหมือนคุณยังไม่เข้าใจถึงความสามารถในการประมวลผลอันชาญฉลาดของตัวข้านะคะ คุณได้ใช้เซลล์สมองอย่างถูกต้องหรือเปล่า เอลมาไทรวมถึงตัวข้าถูกออกแบบมาให้เป็นโมเดลสำหรับสำรวจและต่อสู้ โดยใช้วัตถุที่เก็บกู้มาได้เป็นหลัก การปลดล็อกระบบรักษาความปลอดภัยเล็กๆน้อยๆ ตอนนี้ฉันตรวจสอบข้อมูลเครื่องไป 80% แล้ว เฮ้ย อย่ามาแฮกกันดื้อๆสิ แต่ก็นะ สรุปก็คือจะบอกว่าถึงจะเป็นซีรีส์เหนือมาตรฐาน แต่เธอก็สามารถใช้งานมันได้ ด้วยการแฮกเข้าระบบจ่ายพลังงานของเกราะเสริมพิเศษเหนือมาตรฐาน ซึ่งใช้อสูรจักรกลเหนือมาตรฐานเป็นแหล่งพลังงาน และเปิดใช้งานผ่านการส่งพลังงานระยะไกล จะทำให้สามารถสร้างพลังงานจากตัวข้าไปยังชุดเกราะได้ และทำให้ตัวข้าทำหน้าที่เป็นอสูรจักรกลเทียมและเปิดใช้งานชุดเกราะได้ค่ะแน่นอนว่าถ้ามี reactor สำหรับรุ่นนั้นๆก็ย่อมดีกว่าแต่เมื่อพิจารณาแล้วเห็นว่าการจัดเตรียมสถานการณ์ที่ดีที่สุดในตอนนี้ถือว่าเป็นเรื่องยากจึงขอเสนอแผนการสำรองนี้ค่ะการเคลื่อนไหวระหว่างโซโล่กับดูโอมันต่างกันเกินไปแต่การต่อสู้แบบหลายคนนั้นก็มีข้อดีที่สามารถแบ่งเบาภาระกันได้อีกอย่างหนึ่งถ้าสิ่งที่เรียกว่าการทำสัญญานี่คือความเชื่อมโยงระหว่างเผ่าพันธุ์ที่ถูกเรียกว่าตุ๊กตาพิชิตแล้วก็การกระชับความสัมพันธ์ตรงนี้ไว้ก็ไม่น่าใช่เรื่องที่ผิดพลาดฉันพูดไอ้สัญญาอะไรนั่นฉันตกลงเอลมาตอบรับอนุมัติแผนพิชิตคืนข้ามเฟส1ข้ามเฟส2บางส่วนเข้าสู่เฟส3เริ่มกระบวนการตุ๊กตาของคุณผู้สมัครทำสัญญาซันลาคุกรุณานั่งคุกเข่าด้วยค่ะฉันนั่งคุกเข่าลงให้ระดับสายตาของฉันกับเอลมา317อยู่ในระดับเดียวกันรูม่านตาของเธอมีเสียงแชะดังขึ้นก่อนที่จะขยับในรูปแบบที่สิ่งมีชีวิตไม่สามารถทำได้ข้อมูลม่านตาลงทะเบียนผู้สมัครทำสัญญาซันลาคุกรุณายื่นฝ่ามือมาข้างหน้าด้วยค่ะฉันยื่นฝ่ามือออกไปเอลมา317วางฝ่ามือของเธอไว้บนฝ่ามือของฉันแล้วค่อยๆใช้นิ้วของเธอลากไปตามเส้นที่วิ่งอยู่บนฝ่ามือของฉันข้อมูลลายนิ้วมือและฝ่ามือลงทะเบียนผู้สมัครทำสัญญาซันลาคุกรุณายื่นแขนมาด้วยค่ะฉันยื่นแขนออกไปตามคำสั่งง่ำเฮ้ยเดี๋ยวนะกัดเจ้านี่มันกัดแถมพลังชีวิตก็ลดไปนิดหน่อยฉันลังเลอยู่สักครู่ว่าจะผลักเธอออกไปดีไหมแต่เมื่อเห็นเอฟเฟกต์ความเสียหายที่รั่วไหลถูกดูดเข้าไปในปากของเอลมา317ฉันก็พอเดาได้ว่าเธอกำลังเก็บตัวอย่างเลือดไปอยู่ข้อมูลเลือดลงทะเบียนกระบวนการตุ๊กตาของคุณเสร็จสิ้นผู้ทำสัญญามาสเตอร์ซันลาคุตัวข้าคือตุ๊กตาของคุณค่ะตัวข้าคือตุ๊กตาของคุณเพียงผู้เดียวจะใช้งานจนชำนาญหรือใช้งานจนพังก็สุดแท้แต่ใจปรารถนาคำพูดนั้นทำให้ภาพของดิสลอที่ทำหน้าตาหื่นกามสุดๆผุดเข้ามาในหัวฉันจึงลงทัณฑ์เผาทั้งเป็นในสมองของฉันไปเพื่อเรียกคืนจิตใจอันบริสุทธิ์กลับมาแล้วฉันก็ลองเปิดหน้าต่างหน้าเมนูขึ้นมาดูหน้าต่างหน้าเมนูมีไอคอนสถานะตุ๊กตาเพิ่มเข้ามามันแตกต่างโดยสิ้นเชิงกับการตรวจสอบสถานะของ NPC ที่อยู่ในปาร์ตี้นี่หมายความว่าผู้เล่นสามารถควบคุมตุ๊กตาพิชิตได้งั้นเหรอถ้าอย่างนั้นตุ๊กตาพิชิตก็ไม่ใช่เผ่าพันธุ์เหมือนกับพวกเอลป่าหรือ merman แต่เป็นเหมือนกับส่วนเสริมของผู้เล่นงั้นเหรอ ปัญหาคือรูปลักษณ์ภายนอกมันสุ่มเสี่ยงเกินไปการจับ monster มาเป็นส่วนเสริมก็ไม่เท่าไหร่แต่การทำนู่นทำนี่กับตุ๊กตาพิชิตที่มีหน้าตาเหมือนกับมนุษย์นี่มัน กลิ่นอายของอาชญากรรมทางสายตามันมากเกินไปแล้วไม่สิสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่ควรเกิดในเกม18บวกไม่ใช่เหรอเดี๋ยวนะอย่ามองฉันด้วยสายตาแบบนั้นสิแซมมี่จังมันทำลายจิตใจยิ่งกว่าโดนคนมองด้วยสายตาเหยียดหยามอีกนะช่างเถอะฉันพูดขึ้นงั้นก็มาประชุมกันใหม่แกก็ต้องเข้าร่วมด้วยนะอย่าขี้ขลาดจะชื่อเรียกแบบนั้นฉันรู้สึกถึงเจตนาร้ายยังไงก็ไม่รู้แล้วจะให้เรียกว่าอะไรล่ะก็โกดูนีนมันซ้ำกันเป็นขโยงเลยไม่ใช่หรอข้อเสนอวิมเป็นศัพท์ทางดาราศาสตร์โบราณที่หมายถึงสสารมืดที่เยือกเย็นและตัวข้าประเมินถึงความสามารถอันซ่อนเร้นที่น่าทึ่งที่ไม่เพียงแค่หลบหนีจากการค้นหาของตุ๊กตาพิชิตได้แต่ยังสามารถหลบหนีจากการสังหารจากพวกเดียวกันได้ด้วยคุณสมบัติดังกล่าวค่ะ ก็ไม่เข้าใจเท่าไหร่หรอกแต่ก็เป็นชื่อที่ดีนะกำลังชมฉันอยู่ใช่ไหม ยืนยันใช่แล้วค่ะขอยืนยันอีกครั้งชมอยู่ค่ะ ถ้าเจ้าตัวพอใจก็คงไม่เป็นไรหรอกมั้งฉันรู้สึกตกใจนิดๆที่ตุ๊กตาพิชิตรู้จักคำแสลงในโลกจริงได้ฉันพูดเอาเป็นว่าเป้าหมายหลักคือการหาผลึกจักรพรรดิแต่การขุดมันไม่มีประสิทธิภาพมากพอดังนั้นพวกเราจะล่าอเล็กซานสกอร์เปียนแทนเมื่อเทียบกับโกลดี้สกอร์เปียนพลังทางกายภาพของมันไม่ได้สูงขนาดนั้นแต่จุดเด่นที่แท้จริงของมันคือการโจมตีด้วยการยิงเลเซอร์ต่างหากถ้าโซโล่ก็ต้องเน้นหลบอย่างเดียวแต่ถ้าสู้เป็นคู่ทางเลือกของมันก็ต้องเพิ่มขึ้นเป็นธรรมดารับทราบคำสั่งจะแสดงผลลัพธ์ที่ดีที่สุดด้วยปัญญาอันสูงสุดให้ดูค่ะ ตอนที่ 408 เจตจำนงเดียวทะลวงได้แม้แต่ผลึก ฉันใช้เบเดียนพุ่งไปยังมงกุฎในรวดเดียวอเล็กซานสกอร์เปียนเป้าหมายซึ่งอยู่ในอาณาเขตวงแหวนรอบนอกได้สูญเสียเหล็กในที่หางของมันซึ่งใช้ในการสกัดกั้นมานาไปแล้วจึงไม่จำเป็นต้องระวังการโจมตีตอนบุกเข้าไปอีกต่อไปฉันพูดไปแล้วนะเอลมาชื่อแกยาวไปแล้วว่ะไซน่าหวังว่าผลงานของแกจะสมกับอาวุธที่ฉันให้ยืมนะขอแก้ไขรหัสเครื่องของข้าคือเอลมา317ค่ะอย่างไรก็ตามจากการที่ช่วยลดขั้นตอนการขานเรียกและผ่านเงื่อนไขระบุตัวตนขั้นต่ำจึงตั้งค่าให้รับรู้เสียงดังกล่าวเป็นการขานเรียกค่ะเริ่มปฏิบัติการได้อ้างอิงข้อมูลพันธุกรรมของผู้ทำสัญญาเข้าถึงกุญแจจัดเก็บอิเวนเทเลียเริ่มติดตั้งยุทธภัณฑ์ไซน่าที่เกาะอยู่บนหลังของฉันด้วยมือเดียวได้แยกตัวออกไปพร้อมกันนั้นฉันก็เปิดหน้าต่างไอเทมเพื่อสวมใส่อุปกรณ์ต่างๆเสียงจากตัวเครื่องของไซน่ารหัสเครื่องเกราะเสริมพิเศษเหนือมาตรฐานโชโลเข้าควบคุมระบบเชื่อมต่อพลังงานชั่วคราวเข้ากับสาย reactor ของตัวข้าเสร็จสมบูรณ์ I have control ร่างกายที่เคยอยู่ในสภาพพังไปแล้ว 75% ได้สวมเข้ากับเกราะโชโลไซน่าพูดอาวุธด้วยค่ะ master อาวุธเหนือมาตรฐานรูปแบบเส้นลวดเหล็กกล้า Keep Out ในตอนนั้นมีวัตถุเหมือนกับจานบินถูกติดตั้งเข้าไปที่แขนซ้ายและแขนขวาของไซน่าที่เปลี่ยนโฉมจากเด็กสาวหุ่นกระป๋องไปเป็นยุทธภัณฑ์รูปมังกรก่อนที่จะเริ่มหมุนตัวอย่างช้าๆชิ้นส่วนที่จำเป็นในตอนนี้ของฉันคือดิสพาเทลที่เหลือก็แค่ใจสู้กับพลังปอดแล้วนะฉันไม่ได้ตาย 20 ครั้งอย่างเปล่าประโยชน์เสียหน่อยขอประกาศกร้าวไว้เลยว่าตรงนี้ฉันอ่านการโจมตีของแกออกหมดแล้วเจ้าอเล็กซานสกอร์เปียนเมื่อสีของร่างกายมันเปลี่ยนไปนั่นคือสัญญาณของการยิงเลเซอร์โดยพื้นฐานแล้วสามารถคาดการณ์การยิงเลเซอร์ครั้งถัดไปได้จากจังหวะการชาร์จพลังของมันถ้าชาร์จสั้นๆจะเป็นการยิง1นัดถ้าชาร์จกลางๆจะเป็นการยิง3เส้นทางพร้อมกันแล้วถ้าชาร์จนานๆจะเป็นการยิง1นัดใหญ่มาแล้วสินะยิง3ทางเมื่อฉันบุกเข้าไปที่เดิมเสมอศัตรูที่ออกมาต้อนรับก็ย่อมเป็นตัวเดิมอเล็กซานสกอร์เปียนที่ถูกฉันตัดหางไปจากความพยายาม20 ครั้งได้ใช้กล้ามของมันที่มีรูปร่างแปลกประหลาดซึ่งดูเหมือนว่าจะยิงเลเซอร์ได้เหมือนกันใช้ยิงเลเซอร์แทนหางเหล็กในของมันฉันตะโกนไซน่ารับทราบจะทำการพันธนาการค่ะฟิวมีบางอย่างลอยมาจากด้านบนเยื้องไปทางอเล็กซานสกอร์เปียนก่อนที่จะพันเข้ากับกล้ามของมันมันคือตุ้มน้ำหนักและเชือกที่เป็นแถบสีเหลืองที่มีอักษร Keep Out ปรากฏขึ้นพันธนาการเริ่มทำการลากเกิดข้อผิดพลาดประเมินแล้วว่าต้านทานด้วยพละกำลังเป็นเรื่องลำบากแค่ขัดขวางได้ก็พอแล้วเลเซอร์ถูกปล่อยออกมาแต่เพราะฉันเคยเห็นมาแล้วฉันจึงรู้ว่าช่วงระยะ1 เมตรตอนที่ออกจากกล้ามเลเซอร์ยังเป็นก้อนเดียวกันอยู่ฉันจึงใช้โล่กระจกดิสพาเทลสะท้อนเลเซอร์ที่ถูกยิงออกมา เส้นเลเซอร์นั้นสะท้อนกลับเข้าใส่หน้าของอเล็กซานสกอร์เปียนอย่างจัง ดูเหมือนว่ามันจะระวังตัวจากการสะท้อนของเลเซอร์หางของมันที่ถูกตัดออกไป ถึงจะยิงเลเซอร์ไม่ได้ แต่ก็ยังสามารถใช้เป็นอาวุธมวลสารได้อยู่ มันส่งเสียงคำราม แล้วฟาดหางของมันใส่ฉัน ถ้าเป็นสายแทงก็จะรับไว้อยู่ แต่โทษทีนะ ถึงฉันจะถือโล่ แต่ฉันก็เป็นสายหลบ ถ้าแกเป็นสิ่งมีชีวิตจากแร่แล้วก็ ฉันก็จะขุดแกซะพวกสุดแกร่ง ถึงจะเป็นหมวดอาวุธที่ดูหยาบเกินไปหน่อยสำหรับการโจมตีหาง แต่จากบันทึกที่ฉันเล่นมาทั้งหมดแล้ว ฉันพิสูจน์ได้ว่ามันคืออาวุธที่มีประสิทธิภาพมากที่สุดในการโจมตี monster สายโลหะ หรือพูดให้ชัดๆก็คือ monster ที่ร่างกายทำจากแร่ทั้งหมดอย่างแก เจ้านี่มันได้ผลดีที่สุดยังไงล่ะ เกรงเสียงใสดังกังวานพวกสุดแกร่งของฉันที่ทุ่มแร่หายากจำนวนเทียบเท่ากับยุคแหลมเข้าไปตีบวกให้กับเจ้าพวกเพื่อนซี้ของฉัน มันไม่ได้ด้อยไปกว่าจักรพรรดิแห่งผลึกเลยแม้แต่น้อย การโจมตีนั้นทำให้เกิดรอยร้าวบนเปลือกของอเล็กซานสกอร์เปียน ฉันพูดออกไป การต่อสู้ใน area คริสตัลน่ะไม่มีใครเก่งไปกว่าฉันได้ง่ายๆหรอกไซน่าอย่าออกไปนอกผลึกก้อนนั้นกับก้อนโหนนแล้วก็ผลึกสองก้อนที่ติดกันนั้นเด็ดขาด ไม่งั้นได้เกิดสงครามแน่ รับทราบไซน่าจากนี้ไปจะเร่งเครื่องจนถึงไคลแม็กซ์เลยนะ จะแสดงฉากสุดท้ายอเล้าใจให้ดูค่ะ บทละครที่ดีย่อมเกิดจากปัญญาเลิศเลอ เฮ้ยไซน่า ตอนที่ 409 แสวงหาที่พักพิงณหลักไมล์ที่ศูนย์ สมาธิที่ถูกขัดเกลาจนเฉียบคมนั้น มีผลต่อประสิทธิภาพในการทำงาน ในทางกลับกัน การมีสมาธินั้นก็หมายความว่าต้องตัดความคิดอื่นๆทิ้งไป ฉันที่ถูกเชือกของคีปเอาพันรอบเอวไว้ และห้อยอยู่ขอบนอกของมงกุฎคริสตัล ฉันถอนหายใจเฮือกใหญ่ ปล่อยร่างกายให้ผ่อนคลาย ถ้าไม่ทำแบบนั้น ความตึงเครียดที่สะสมมาจนถึงตอนนี้ อาจจะทำให้ร่างกายของฉันแตกสลายเลยก็ได้ ไซน่าพูด น่าทึ่ง ปรากฏการเผาไหม้มานาภายในที่ผู้ทำสัญญาใช้เมื่อครู่ ได้ทำการเขียนทับข้อมูลร่างกายของผู้ทำสัญญา ให้กลายเป็นค่าที่ผิดปกติชั่วคราว ไม่นึกเลยว่าจะสามารถใช้งานมาได้อย่างคล่องแคล่ว ก็แค่ด้นสด ใจสู้ แล้วก็ประสบการณ์ ละมั้ง เกือบไปแล้ว เสียงของร่างกายอเล็กซานสกอร์เปียน ที่พลังชีวิตของมันหมดกลางอากาศ ในขณะที่ฉันกำลังกำแสงทองที่เพิ่งฟาดออกไป และประกายมืดที่ถูกกำไว้แน่น จากการฟาดออกไป จากการปลดล็อกด้วยเผากระดูกแหลกสิ้นกายทำให้เหมือนกับไอความมืดที่ระเบิดออกใส่ร่างของอเล็กซานสกอร์เปียน พร้อมกันนั้นเสียงไอเทมจำนวนมากที่ตกลงสู่พื้นดิน ซึ่งถูกย่ำยีด้วยเหล่าแมงป่องนับครั้งไม่ถ้วนค่าประสบการณ์หลั่งไหลเข้ามาในตัวฉัน ฉันได้ยินเสียงเอฟเฟกต์ที่เหมือนไม่ได้ยินมานานพลางใช้มือที่เกาะกับมงกุฎคริสตัลค่อยๆดึงตัวเองขึ้นไป นี่มันครั้งต่อไปต่อให้ฝึกก็ไม่รู้จะทำซ้ำได้หรือเปล่า แต่ในที่สุดเลเวลก็อัพแล้ว การที่ฆ่าฝูงแมงป่องคริสตัลไปมากขนาดนั้น แต่ก็ไม่รู้สึกว่าเลเวลจะอัพเลยทำให้ฉันเคยคิดอยู่ว่าค่าประสบการณ์ที่ต้องการมันเยอะไปไหน แต่ในที่สุดก็ได้เลื่อนระดับสักที ส่วนรายละเอียดก็ โอ้ สาย skill พิชิตท้องนภาได้รับการวิวัฒนาการแล้ว แถมยังปลดล็อก skill ใหม่ๆด้วย ก่อนอื่นเลย พิชิตท้องนภาวายุ พัฒนามาเป็นพิชิตท้องนภาวายุหมุน มันต่างจากวายุ นี่เป็น skill ชักดาบที่ยิ่งเหวี่ยงวงกว้างแค่ไหน ความรุนแรงก็จะเพิ่มขึ้น แล้วต่อไปจะเป็นเพลงดาบอะไรกันนะ ว่าแต่จะต้องทำถึงขั้นไหนกว่าจะถึงสะบั้นสายลมแล้วเนี่ย ต่อไปคือพิชิตท้องนภาเสียงอัศนี พัฒนามาเป็นพิชิตท้องนภาอัศนีไล่ล่า เป็น skill ที่มอบสถานะมึนงงให้แก่ศัตรู ต่อไปพิชิตท้องนภาคลื่นข้างพัฒนาเป็นพิชิตท้องนภาคลื่นป้องกัน จากคำอธิบายดูเหมือนว่าจะเป็นท่าเคาน์เตอร์จากการจับทุ่มและ skill ใหม่ที่ปลดล็อกขึ้นมาพิชิตท้องนภาเสียงกูร้องยามสนธยาเอ๊ะมันมีท่านี้ด้วยเหรอฉันครุ่นคิดอยู่สักครู่หนึ่งก่อนที่จะนึกขึ้นมาได้ว่ามันมีการโจมตีวงกว้างที่โดนขัดโดยน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ของนักบุญหญิงจนยกเลิกไปก็น่าจะมีท่าที่คล้ายๆกันอยู่นะแต่ตอนนี้ฉันพูดออกไปไม่ได้การละรีบเก็บของแล้วเผ่นกันดีกว่ารับทราบทรัพยากรที่ตัวเครื่องเก็บรวบรวมได้จะถูกลงทะเบียนและจัดเก็บไปยัง inventory ของผู้ทำสัญญาค่ะบริการครบครันดีจริงๆถอยทัพไม่สิเดี๋ยวก่อนเอาล่ะไซน่าตรงนี้ปล่อยให้ฉันจัดการแล้วกันตั้งคำถามไม่เข้าใจเจตนาที่จะอยู่ต่อขอแก้ไขเข้าใจแล้วค่ะหัวใบดีนี่หว่ามุ่งสู่ประสิทธิภาพสูงสุดกันเลยฉันมองไปยังคีบเอาที่ไซน่าใช้โรยตัวลงไปพางแบกพวกขึ้นบ่าแล้วกวาดตาไปยังมงกุฎคริสตัลที่นี่น่ะไม่มีเจ้าของแล้วยังไงล่ะฉันจะขุดทรัพยากรให้หมดเกลี้ยงเลยฉันทุบหน้าอกเพื่อปลุกใจตัวเองสายฟ้าสีดำห่อหุ้มร่างกายแล้วฉันก็ตั้งท่าพวกก่อนที่จะกระโจนเข้าไปขุดแร่จำนวนมหาศาลและโดนเลเซอร์จากแมงป่องข้างๆยิงตาย อรุณสวัสดิ์ค่ะ master ขอทราบผลลัพธ์ได้ไหมคะฉันลืมตาตื่นขึ้นมาและเห็นไซน่าอยู่ข้างหน้าผลึกจักรพรรดิ23 ชิ้นเปลือกนอกล้ำค่าของอเล็กซานสกอร์เปียน6ชิ้นก้ามเรืองแสง2ชิ้นเหล็กในผลึกสุดยอด1ชิ้นอย่างนี้นี่เองค่ะประเมินผล A ลบเอ๊ะนี่ต้องขุดให้ได้มากกว่านี้อีกเหรอเมื่อกี้ฉันตั้งเป้าจะทำคะแนนสูงสุดไว้แล้วนะแต่แค่นี้เงื่อนไขก็บรรลุแล้วการหลบหนีเป็นไปได้ เป็นไปได้ตั้งคำถามเป็นอะไรไปคะคุณผู้ปรารถนาความตายตอนนี้ฉันเพิ่งตระหนักได้ถึงความจริงอันน่ากลัวสิ่งที่ต้องหลีกหนีไม่ใช่แค่แมงมุมและตะขาบถ้ามองมาจากบุคคลภายนอกทั้งวิมและแซมมี่จังล้วนเป็น rare enemy ที่เหล่านักบุกเบิกต้องการไล่ล่าและเอาวัตถุดิบฉันถามวิมออกไปนี่วิมถามเผื่อไว้ก่อนนะเธอมีที่จะไปหรือเปล่าไม่มีหรอกบ้าเอ้ยแค่ดูเงื่อนไขของการเกิด Unique Scenario Extra ก็รู้แล้วฉันต้องเลี้ยงยายงูขี้ขลาดนี่กับแซมมี่จังในเรื่องของ Unique Scenario Extra น่าจะเป็นการต่อสู้กับโกดูนีนตัวนั้นโดยที่ต้องให้โกดูนีนในปาร์ตี้มีชีวิตรอดแต่การยุบปาร์ตี้ก็น่าจะทำได้เหมือนกันเมื่อคำนึงถึงเรื่องนั้นแล้วเงื่อนไขขั้นต่ำที่ต้องการคือฐานที่มั่นสำหรับวิมและแซมมี่จังฉันพึมพำออกไปจะใช้บิลบาร์ดีไหมนะไม่สิไกลเกินไปแค่โดนเห็นแวบเดียวก็รู้แล้วจะออกจากใจกลางของทวีปไปยังขอบทวีปโดยที่ไม่มีใครเห็นแล้วก็ถ้าเป็นแซมมี่จังไม่สิไม่น่าจะล่องหนได้ถาวรบ้าเอ้ยจู่ๆเป็นอะไรไปคะก็กำลังคิดถึงบ้านใหม่ของแกอยู่ไงเล่าฉันเกือบจะหลุดพูดคำนั้นออกไปแต่ก็พลันนึกขึ้นมาได้ก่อนที่จะพูดนี่วิมถ้าฉันบอกว่ามีสถานที่ที่รับประกันความปลอดภัยในระดับหนึ่งแถมไม่มีศัตรูภายนอกมาเล็งเป้าด้วยจะว่ายังไงล่ะจริงเหรอที่ไหนล่ะเส้นผมบังภูเขาแค่เปลี่ยนมุมมองก็พอแล้วมันมีสถานที่ที่หนึ่งที่บรรลุเงื่อนไขได้เร็วที่สุดแม้ว่าฉันอาจต้องใช้เวลาหลายชั่วโมงอย่างสูญเปล่าก็เถอะฉันไม่พูดอะไรก่อนที่จะแสยะยิ้มพลางชี้นิ้วลงไปที่พื้นดวงตาของบิมที่เปล่งประกายด้วยความคาดหวังค่อยๆแข็งทื่อลงและเมื่อเธอเข้าใจในสิ่งที่ฉันหมายถึงตัวของเธอก็เริ่มสั่นงันงกนี่ไงมีระบบรักษาความปลอดภัยด้วยนะ ไม่เอา อย่าบ่นหน้ามีระบบรักษาความปลอดภัยสุดแกร่งคอยคุ้มกันทุกทิศทางเลยนะไม่ ฉันไม่ได้บอกให้เธอมาเน่าตายที่นี่สักหน่อยต้องขอบคุณแซมมี่จังที่ทำให้ถ้ำนี้กว้างมากพอสมควรเข้าใจไหมยืนยันจากการอุทิศตนของสิ่งมีชีวิตรหัสแซมมี่จังหรืออซันเทคสเน็กทำให้ถ้ำแห่งนี้เป็นเขตปลอดภัยที่หาได้ยากในหุบเขาแนวหน้าซิกโมเนียค่ะ ใช่แล้วไซน่าพูดได้ดีมากตอนนี้แกดูมีปัญญาเพิ่มขึ้นเยอะเลยนะฉันชมไซน่าที่ทำหน้าตามั่นอกมั่นใจก่อนจะยกเลิกแผนอพยพของวิมและเริ่มปฏิบัติการใหม่โดยด่วนใช่แล้วฉันจะ renovate ถ้ำมืดๆนี่ให้กลายเป็นห้องสวีทสุดหรูให้ดู ตอนที่ 410 โปรดิวนางพญางูขี้ขลาด ในเกมนี้มีอาชีพช่างเฟอร์นิเจอร์อยู่ด้วยถึงจะเป็นอาชีพสายผลิตที่อยู่ในขอบเขตของงานอดิเรกเต็มตัวแต่การที่มันต้องการค่าความถนัดด้านเวทมนต์นี่สิมันทะแม่งทะแม่งอยู่นะต้องมีองค์ประกอบซ่อนเร้นอยู่แน่ไลบารี่พยายามเข้าล่ะ เฟอร์นิเจอร์ที่ช่างเฟอร์นิเจอร์สร้างขึ้นมามันอยู่ที่ไหนกันล่ะคงไม่ใช่ว่าสร้างเสร็จแล้วโยนใส่หน้า monster หรอกนะเฟอร์นิเจอร์เป็นไอเทมที่จะแสดงผลได้ก็ต่อเมื่อมันถูกวางไว้ในบ้านถึงจะเป็นแค่วัตถุที่ไม่มี buff อะไรก็เถอะการสร้างมันต้องใช้ skill แล้วทำไมถึงต้องใช้ค่าความถนัดเวทมนต์กันล่ะที่จริงคำตอบมันอยู่ในมือของฉันมาตลอดและคิดว่าจะเก็บไว้เปิดตัวให้ทุกคนได้เห็นทีหลังเลยเผลอลืมการมีอยู่ของมันไปสนิทแต่ว่าตอนนี้ไม่ใช่เวลาที่มันจะทำหน้าที่ของมันแล้วไม่ใช่หรอฉันพูดมันจะโคลงเคงไหมนะนี่วิมแซมมี่จังเป็นคนสร้างถ้ำนี้ขึ้นมาใช่ไหมใช่ค่ะแซมมี่จังสุดยอดไปเลยนะใช้พิษละลายกำแพงแล้วขุดหลุมได้ด้วยกลิ่นอายความเศร้าที่ลอยออกมาจากตัวแซมมี่จังทำให้ฉันรู้สึกได้อย่างดีถึงความลำบากอันสุดซึ้งนั้นนี่แกสั่งให้มันขุดทั้งที่ข้างๆเป็นสนามรบเนี่ยนะยายปีศาจเอ้ยฉันพูดต่อขอโทษนะแต่ช่วยขุดหลุมตรงนี้เป็นร่องลึกลงไปประมาณนี้ให้หน่อยได้ไหมก็ได้อยู่หรอกแต่คนทำไม่ใช่ฉันนี่แซมมี่จัง อกของฉันเต็มไปด้วยความรู้สึกขอบคุณและขอโทษเฮ้ยเฮ้ยแย่แล้วค่าความชอบของแซมมี่จังพุ่งพรวดเลยถึงจะเป็นงูก็เถอะแต่สายตาของแซมมี่จังที่เปลี่ยนไปด้วยเมตตาราวกับกำลังบอกว่าไม่เป็นไรหรอกมันได้หยดพิษออกจากเขี้ยวของมันแล้วค่อยๆละลายพื้นดินอย่างตั้งอกตั้งใจ หลายนาทีต่อมาแซมมี่จังได้ขุดหลุมด้วยขนาดตามที่ฉันต้องการขอบคุณมากนะแซมมี่จังดูเหมือนว่าค่าความชอบของฉันต่อแซมมี่จังก็ยิ่งเพิ่มขึ้นไปอีกแต่ก่อนหน้านั้นนี่ถึงเวลาแล้วแหละมาเลยบิลบาร์ฉันวางมันลงในหลุมนั้นก่อนที่จะพูดขึ้นขอแนะนำให้รู้จักสิ่งนี้คือบุญฮิลบาร์เคอร์วิลที่3และชื่ออย่างเป็นทางการของมันคือบิลบาร์นี่อะไรอ่ะกล่องรูปร่างแปลกๆฟังนะยายของแถมของแซมมี่จังสิ่งนี้เขาเรียกว่าเรือเข้าใจไหมรอเอือเรืออัปเดตข้อมูลวิมขาดแคลนสติปัญญาเจ้าบ้านี่ฉันน่ะเข้าใจคุณแซมมี่มากกว่าแกอีกนะใจเย็นๆก่อนอารมณ์เริ่มจะแปลกๆแล้วสิการที่เจ้าวิมไร้ความสามารถขนาดนี้มันทำให้นึกถึงเงาของแฟร์ขยะขึ้นมาในหัวแต่ฉันก็ไม่คิดหรอกนะว่าบิมจะถ่วงแข้งถ่วงขาเหมือนกับเจ้าแฟร์ขยะนั่นฉันตัดสินใจแล้ว จะทำอะไรเหรอฝึกพิเศษยังไงล่ะฉันเห็นตั้งแต่ตอนที่เข้ามาในปาร์ตี้แล้วเลเวลของวิมคือ62ฉันพูดฉันจะฝึกแกให้เก่งพอที่จะไปซัดกับโกดูนินตัวนั้นให้ได้เลยคอยดู ไม่เอา ตายแน่ตายแน่ๆเลย ไม่ต้องห่วงถ้าบาดเจ็บสาหัสฉันจะฮิวให้เองไซน่าเรียกพวกอัมเลตกาแกนทัวร์มาสู้ในนี้ได้ไหมเป็นไปได้ตามเงื่อนไขค่ะบริเวณทางเข้าในปัจจุบันมีความกว้างมากพอที่อัมเลตกาแกนทัวร์ขนาดเล็กจะเข้ามาข้างในได้แต่ว่าโกหกใช่ไหมคะกรุณาเงียบสักครู่หากทำการเพิ่มความสามารถของสิ่งมีชีวิตรหัสวิมที่นี่ทางเข้ามันแคบเกินไปอาจจะกระตุ้นให้พฤติกรรมของฝูงแอมเลตกาแกนทัวร์กูเข้ามาในที่นี่ได้ค่ะยาวไปสรุปมาหน่อยทางเข้ามันแคบกรณีที่เลวร้ายที่สุดอาจจะโดนฝังทั้งเป็นได้ค่ะเยี่ยมให้คะแนนปัญญา10คะแนนและฉันก็หันไปพูดกับวิมฟังนะวิมแกบอกว่าไม่อยากตายใช่ไหมดังนั้นวิธีที่ดีที่สุดคือแกต้องแข็งแกร่งขึ้น ไม่เป็นไรหรอกฉันมีแซมมี่จังอยู่นี่จะเอาแต่พึ่งแซมมี่จังก็ไม่ได้นะถ้าแกเก่งขึ้นความปลอดภัยก็จะยิ่งเพิ่มขึ้นยังไงล่ะ แล้วก็นะดูเหมือนว่าแกยังไม่เข้าใจโอกาสที่ดีตอนนี้ฉันจะบอกให้นะฉันกับไซน่าจะร่วมกันช่วยฝึกพิเศษให้นะนั่นก็หมายความว่าแกจะแข็งแกร่งขึ้นได้อย่างปลอดภัยแน่นอนปลอดภัยแน่นอนแล้วก็ไม่ได้บอกว่าต้องไปสู้กับ monster ยักษ์ซะหน่อยนี่เป็นโอกาสที่ดีแล้วนะวิมเข้าใจไหมงั้นก็ช่วยไม่ได้นะ โหหลอกง่ายชะมัดเลย วิธีการใช้บิลบาร์เป็น save point ชั่วคราวนั้นตอนแรกก็ดูเหมือนเป็นความคิดที่ดีแต่พอลองมาคิดดูแล้วมันก็มีปัญหาอยู่หลายอย่างปัญหาที่ใหญ่ที่สุดคือบิลบาร์มันคือเรือนั่นก็หมายความว่ามันต้องลอยอยู่บนน้ำและยิ่งไปกว่านั้นมันคือฐานที่มั่นของวูฟกังนั่นหมายความว่าไม่สามารถทิ้งมันไว้ที่นี่ได้ตลอดสรุปก็คือการตั้ง save point เป็นเพียงการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไม่ได้แก้ปัญหาที่ต้นตอยังไงก็ต้องมีเฟอร์นิเจอร์อยู่ดีของแบบนั้นจะหาซื้อได้จากที่ไหนกันนะอาจจะเป็นที่สมาคมตาชั่งทองคำแต่จะให้ไปฟิฟตี้เชียร์จากที่นี่ได้ยังไงกันล่ะ save แล้วก็จริงเลยเกิดใหม่แล้วกลับมาได้ทันทีแต่ปัญหาคือวิธีการนี่สิสุดท้ายก็ต้องวิ่งกลับไปงั้นหรอขี้เกียจจังเลยแฮะแล้วไซน่าก็พูดขึ้นผู้ทำสัญญาคะแผนการเสริมความแข็งแกร่งของสิ่งมีชีวิตรหัสวิมที่ได้เสนอเรื่องการขยายถ้ำไปเมื่อสักครู่อ๋อฝากด้วยนะส่วนฉันขอไปงีบสักพักแล้วจะออกไปข้างนอกน่ะ วันรุ่งขึ้น อรุณสวัสดิ์ครับคุณไซกะอรุณสวัสดิ์ค่ะฮิสโตเมะคุงมีเรื่องอยากจะปรึกษาหน่อยนะคืนนี้ว่างไหมว่างอยู่นะคะคือฉันอยากไปเจอคุณไซกะหน่อยนะคือเจอที่หมู่บ้านของเผ่ามนุษย์แมลงน่ะ ค่ะ
จบไปแล้วครับสำหรับคลิปนี้ ในตอนนี้ในที่สุดตัวของวิมและไซน่าก็ได้มีชื่อเป็นของตัวเองกันแล้ว หลังจากที่ตอนที่แล้วซาราคุได้เข้าร่วมกับยูนิซิเนโรเอ็กซ์ตาของโกดูนีน ในตอนนี้ซาราคุยังได้ทำสัญญากับตุ๊กตาพิชิตอีกด้วย ซึ่งตุ๊กตาพิชิตคือหนึ่งในตัวตนสำหรับการดำเนินการแผนพิชิตคืน ซึ่งพวกเธอมีความสำคัญในเรื่องราวของพวกเธอในอนาคตและมันเป็นเรื่องราวที่ เกริ่นไว้เลยว่ามันเป็นหนึ่งในบทที่ผมชอบที่สุดในเรื่องเลย แต่ว่ากว่าจะเจอกับพวกเธอก็ยังอีกนานเลยแหละ งั้นสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อน ขอบคุณสมาชิกนักบุกเบิกทุกท่าน และคนดูทุกคนที่ดูมาถึงตอนนี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ